สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสองร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่น Yanmar นะคะ ก็จะมี EF514T ค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ YM357A ค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคันแรกกันเลยค่ะ รุ่น EF514T นะคะ คันนี้ 51 แรงค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ เดินหน้า 9 เกียร์ ถอยหลัง 9 เกียร์ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี 62 ค่ะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้นะคะ สีเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว พร้อมลุยพร้อมใช้งาน อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน สีสันเดิมนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคัน เครื่องดีเกียร์แจ๋ว ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ลูกหมากก็แน่นๆ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่า ผาน5ใบ22นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สาดสี PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านหลังมีการสาดสีนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็สีเดิมสภาพเดิม ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เบาะเดิมไม่ขาดนะคะ ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ ชั่วโมงนะคะ 3,000 ชั่วโมงนะคะ 3,000 ชั่วโมง ในส่วนของตะแกรงนะคะ ตะแกรงสั่งจากศูนย์ให้อยู่นะคะ ของยังไม่มาส่ง เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมสภาพเดิม สตาร์ทติดง่ายค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอ เครื่องเดิมปั๊มเดิม คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 62 ค่ะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ราคาค่ะ 285,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 285,000 บาทค่ะ ค่ะมาดูที่อีกคันหนึ่งกันเลยนะคะ รุ่น YM357A 57 แรง คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์นะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 64 ค่ะ จดทะเบียนปี 64 เล่มชุดโอนครบนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคัน ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยางหลังก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน ก็มีการเก็บสีกระทะล้อนะคะ เก็บสีแค่กระทะล้อ นอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมสภาพเดิม ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะใหม่ค่ะ ทางร้านไปหุ้มให้ใหม่ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ มีแตกจุดนี้นะคะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ผานเป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่า ผาน5 ใบ 22 นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีการเก็บสีนะคะ ด้านหลังเก็บสี PTO ใช้งานได้ปกติ ด้านหลังแห้งๆไม่มีรั่วซึม ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว สตาร์ทติดง่ายค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 62 ค่ะขออภัยค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 64 ค่ะจดทะเบียนปี 64 เล่มชุดโอนครบนะคะอุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคาค่ะ 335,000 บาทนะคะราคาเพียง 335,000 บาทค่ะสำหรับ yanmar YM357A นะคะ EF514T นะคะจดทะเบียนปี 62 ค่ะจดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะคันนี้ราคา 285,000 บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจ 2 คันนี้นะคะอยากสอบถามค่ะโทรติดต่อโทร081ค่ะ600 4753ย้ำอีกทีนะคะโทร081ค่ะ600 4753ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะร้านเรามีรถไถหลากหลายรายการนะคะมีคูโบต้ายันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ร้านเรานะคะจัดโปรโมชั่นนะคะลดกระหน่ำนะคะรถไถหลากหลายรายการนะคะ ค่ะหากลูกค้านะคะสนใจอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ ก็ได้ที่ร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็จะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ